ทุ่งนาเดนนี้ ทุ่งนาเหรอวะท่าน
มันข้าวโพดก็พอ
ทุ่งข้าวโพด โอ้ลมเย็นดีจังเลย ฮะเนี่ยโอ้โห เราอยู่กับเป็นสตรีนี่อีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
นานนางรักสุดที่เลิฟ
น้องเล็บสีครับ
ท่านบอกเขาไปที่เราแบบถ่ายคลิปรีวิวมาตั้งแต่ตอนไหน
ตั้งแต่ต้นเดือน
ต้นเดือนพอดีว่าพวกผมเลยกำหนดการไปนิดหน่อยนะครับเปล่ากูขี้
ถึงสิ้นเดือน
ว่าอันนี้เป็นคลิปแบบ V2 นะฮะซึ่งเราจะเสียงดังไม่ค่อยได้ทุกคนครับซึ่งจะมีเด็กแว้นกลุ่มนู้นนู่นทุกคนเดี๋ยวมันจะมากระทืบเราเอานะครับ สำหรับคลิปนี้นะผม เราก็จะมา รีวิว น้องปลาดุกคันนี้กับน้องปลาดุกคันนั้นนะฮะ
ลูกปลาดุกกับพ่อปลาดุก
เฮ้ยต้องเป็นพี่ดิพ่อเนี่ยมัน 750ก็คืออันนี้รีวิวไปล่าสุดก็ยังเป็นทรงซิ่งอยู่เลยนะ
พี่
ตอนนี้นี่กูมาทัวริงได้ไงไม่รู้นะครับ
สปอตไลท์ก็มา
นะ
มีแต่ท่อเนี่ย
เอานะท่อเขาส่งออกจากเท่ โด เดี๋ยววันนี้เรามา พูดถึงว่า ของแต่งทัวริงกันดีกว่าสำหรับ350 EP ที่แล้วเราทำเกี่ยวกับของแต่ง ทรงแว้นไปแล้ว เห็นน่ารำคาญนี่เป็ดมึงนี่ รถน่ารำคาญกว่าไหม เดี๋ยวเรามาทำเกี่ยวกับ ของแต่งทรงทัวริงกันนะครับผม เริ่มไงวะลืม
ลืมเหมือนกัน
ช่างแม่งอันนี้ก็คือ เป็น160ไอที่เรารีวิวไปเมื่อปีที่แล้ว นะก็คือสภาพก็ต่างจากเดิมเหมือนกันนะครับเฮ้ยมึงมีทำอะไรไปเพิ่มบ้างวะต่างจากตอนนั้นอะ rack กับกล่องนะ
แต่กับกล่องเปลี่ยนแค่บ้าใหม่
เปลี่ยน crash bar ใหม่ตอนนั้นมีสปอตไลท์ยังวะ มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว อันนี้ก็ทำขึ้นมานิดๆหน่อยๆให้มันเต็มขึ้นนะครับ ส่วนของกู้โอ้โหหลายอย่างเลย
เยอะ
หลายอย่างเหมือนกัน
เยอะ
สาเหตุที่ผมเปลี่ยนมาเป็นทัวริงนะฮะ ด้วยเรื่องของ ด่านตำรวจ ใช่เรื่องของพ่อ กูจะไม่ได้แบบโดนจับไงเวลาเข้าด่านอ่ะกระจกมีทะเบียนมีอย่างเงี้ยรถเพียบพร้อม
พ่อชอบทรงนี้
พ่อชอบทรงนี้ไงกูก็เลยแบบ เวลาจะไปเที่ยวไหนจะได้สบายใจหน่อยนะฮะ แล้วก็มันขี่สบายนะทรงเนี้ย ที่แต่งไปต่างจากทรงซิ่งเราก็จะเพิ่มในเรื่องของนี่ที่ขาดไม่ได้ทัวริงเลยใช่ไหมท่าน
สปอตไลท์กับ crash bar
ใช่ อันนี้คือ crash bar ของ ท่านมึงพูดเชื่อไปสิ
ฮะไรเดอร์
แน่ crash bar เป็นร้านที่ดีและใจดีมากนะฮะ ผมได้มาในราคา 3,000
5
3,200พอดีว่าไอ้ผมซื้อ แล้วเขาเอาโปรเดือนหน้าให้ แต่ว่าโปรเขาจะเริ่มเดือนหน้าแต่เขาใจดีให้ผมเดือนนี้เลย ก็เลยว่า thank you พี่เขามากนะครับ แล้วก็พ่วงมากับสปอตไลท์ของ Moto Whoop
Yes
ไอ้สัตว์ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าไงประกับ
ประกับกันล้ม
ก็แล้วผมมอเตอร์วูฟเหมือนกันนะผมมี4ตัวไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ฝั่งละ2อันนี้นี่ มันเป็นติดรถนะครับ
นี่ใช่ไหม
อันนั้นเป็ดกูตายแล้ว
เออ
อันนี้เป็นติดรถมานะครับ ก็คือกลับมาใส่นะตอนนั้นถอด แล้วก็จะมีนี่โอ้โห แหลกนะครับ ซึ่งการที่เราจะใส่กล่องเราต้องมีแหลก
อืมใช่
แล้วถ้าเป็นฟอร์ซ่าตัวใหม่ ไอ้กันตกใช่ไหมเขาเรียกไอ้กันตกตัวเนี้ย
ตกต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนมันมีรูยึดไหมวะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วก็เป็นพลาสติกนะครับ ของฟอร์ซ่านะ จะเป็นพลาสติก ส่วนอันนี้จะเป็นเหล็กเนาะ
ใช่
แล้วก็พ่วงมากับ กล่องขนาด55ลิตรนะครับ ก็ขนาดก็พอดีพอดีแหละไม่ใหญ่ไม่เยอะไม่เล็ก ส่วน rack ผมก็ใช้ของนี่ ฮาร์ไรเดอร์เบเดกับ
ไรเดอร์
crash bar นะฮะ ซึ่ง rack นี่ แม่งโคตรแข็งเลย แข็งแล้วทนมาก ซึ่ง rack ตัวนี้ผมก็ได้มาจากนี่น้องผมเอง โอ้สภาพกล่องนี่เซอะเซิงจังวะ
เฮ้ยเขาเรียกว่าผ่านศึกมาเยอะ
โอ้โห
ไปลุยทางนาซาอุมายังไม่ได้ล้าง
ท่านสไลด์กล่องออกมาแล้วโชว์ rack เต็มๆหน่อยสิ
เอาจริงเหรอ
ถ้าได้ยินเสียงลมแรงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าเราอยู่ที่ ไม่บอกหรอกพื้นที่ทางข้าราชการ ลมมันแรงนิดหน่อยนะครับ ท่านมึงทำอะไรลีลาจากช้าท่าน
เราต้องดูแล
นี่หูย
อุ้ย
นี่ฐานกล่องจริงเหรอเนี่ยเฮีย
รถไม่ได้ล้างก็เข้าใจ
อันนี้ก็จะเป็นฐานที่มากับกล่องนะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่เกี่ยวข้องกับเหล็กอะไรทั้งนั้น ก็เกี่ยวเลย
อืม
แต่ว่า
มันก็ต้องใส่แหละ
อันนี้จะมากับกล่อง ส่วนเหล็กคือตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้ไอ้นี่ก็ใช้ของฮักเหมือนกันนะ แข็งจัดอะทุกคน แข็งโป๊ก คนขึ้นไปเหยียบยังไม่หักอะ
อืม
เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ เอ๊ะทำไมกูบอกเยอะแล้วมันมีแค่นี้วะ เดี๋ยวเรารีวิวไวเกินวะท่าน
ไวเกินถึงลีลาไง
เรารีวิวไวเกินแต่ก่อนเราลีลาก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับของแต่ง touring คร่าวๆ ที่แบบว่าคนที่ออก350มาแล้วแบบ อยากแต่ง touring นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้ก็โอเคละ crash bar สปอตไลท์ rack กล่องแค่นั้นก็คือเป็น touring แล้วว่า ADV มันทำทรงมาให้ แจ่มอยู่แล้วนะครับ ส่วน ความแรงหลังจากทำ touring กับ ทรงซิ่งสิ่งที่ต่างก็คือ ใช่ครับผมความเร็วสูงๆ อันนี้ผมเคยซัด สุดๆ ได้ประมาณ140กว่านะครับ140ปลายๆ149 150ประมาณนั้นนะฮะ ถ้ามึงไม่มีมารยาทกินน้ำต่อหน้าไรกู ส่วน
ก็คนหิวน้ำ
ทรงซิ่งอันนั้นผมซัดได้106เลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร touring จะถามหาความแรง
อืม
นะฮะ
อะไรจะหาความแรง
ใช่ คนมันเซียนท่าน แล้วก็มิติตัวรถนะครับ ผมว่าแต่ง touring แล้วคันมาดูใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ นี่มุมนี้ดูเต็มขึ้นเยอะเลยนะครับ ไอ้จู่เล็กก็ยังจะโชว์ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้สัตว์เดินหนีแล้ว
เฮ้ยท่านเอานะ เนี่ยความต่าง อันนี้คันมันจะสั้นๆกว่านะครับ นี่แต่ก็ป้ายยาน้องตัวเองเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ ติดยาที่กูป้ายเรียบร้อยแล้วเหลือแม่อนุมัติแล้วจะมาบอกเคล็ดลับด้วยใครขี่ ADV 160 อยู่ถ้าอยากให้มันแรงๆอ่ะ เอาแบบไม่ต้องบอกหมดก็ได้
เป็นชามไส้เม็ด
แค่นั้น มึงบอกไปดิเดิมๆมึงวิ่งได้เท่าไหร่
เดิมๆตอนไหน
เนี่ยอันเนี้ยตอนเดิมๆอ่ะ
ตอนเดิมๆวิ่งได้สูงสุด125ตอนออกรถใหม่ๆ
125อันนั้นคือตอนที่ชามมันยังไม่ล็อกนะฮะแต่พอชามล็อกกับสายพานปุ๊บ
112 113
แค่นั้น
เยี่ยม
อยู่แค่นั้นนะครับส่วนเปลี่ยนชามมาอยู่เท่าไหร่120
100เคยลองล่าสุดได้135
135นะฮะเปลี่ยนแค่ชามดูไอ้นี่มันจะตอหลายๆอย่างเลยนะทุกคน
น่าขับสภาพนี้เลยสภาพมีกล่องอย่างนี้เลย
นี่ แล้วมึง มีคนขับตัวใหญ่ด้วยนะครับไม่ใช่ตัวเล็กๆขี้ก้างนะ นี่คิดเอาถ้าคนตัวเล็กขี่มันจะขนาดไหน ทรงเดิมๆด้วยแบกอันนี้ด้วยดู ทรงรถนี่ก็คือแบบเอาแต่ สัมภาระมาใส่อะ แล้วก็วิ่งได้130กว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ผมว้าวอยู่เหมือนกันนะขนาดนี้ ส่วนไอ้นี่ยังเป็นเดิมๆอยู่เลยนะฮะยังไม่ได้มีวิเวว่าจะทำอะไรเพิ่มเพราะว่าเงินกูหมด
เดิมๆก็แรงแล้วไหมวะ
ก็ได้อยู่ แต่ส่วนที่เราจะไปติดเพิ่มก็คือ
สปอตไลท์
ของ
ขวัญมอเตอร์สาบ
นี่ แกมีฉายาว่าอะไรนะ
ฮะ
ฉายา
อะไรวะจำไม่ได้
อะไร ไฟอะไรไม่รู้มหัศจรรย์อะไรไม่รู้
ขวัญไฟมหัศจรรย์
ลืมนะครับ ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ลืมนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา รีวิวการติดตั้งไฟของพี่ขวัญกันนะครับ ซึ่ง ผมก็จะไปใส่100 วัตต์เพิ่มนะส่วนไอ้นี่ก็จะไปใส่100กับ
60
มันกลัวสว่างไม่พอไอ้ห่านี่
พร้อมแต่
แต่บิน
แล้วก็แต่สามชาติ
แน่เหี้ย กลัวไม่พอนะครับก็ เดี๋ยวพูดถึง feeling การขับขี่แล้วกัน หลังจาก touring กับทรงซิ่ง feeling ก็คือ เหมือนเดิม เพราะรถผมไม่ได้โหลดไม่ได้อะไรนะตอนทำทรงซิ่งอ่ะ แต่ที่รู้สึกก็คือว่ารถมันนิ่งขึ้นอาจจะด้วยเรื่องของ crash bar ที่ว่ามันกดหน้าลงเนาะอันนี้ก็ประมาณ7 โลนะครับ มันกดหน้าลงก็รู้สึกว่าวิ่ง120 130เนี้ยมันนิ่งขึ้น
สีเกียร์
แต่ถ้า ใส่กล่องปุ๊บปล่อยมือปุ๊บมันเป็นไง แฮนด์มันจะชกนะครับเพราะว่า จากการสันนิษฐาน ลมมันน่าจะมาโดนตัวกล่องฮะ แล้วทำให้หน้ามันเบานะฮะนะ ในเวลาปล่อยมันก็คือจะ ชกๆนะครับแต่ก็ ขี่ไว้จับสองมือก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วน การกินน้ำมัน touring กับทรงซิ่ง เท่าเดิมครับ เท่าเดิมกินน้ำมันเท่าเดิม สิ่งที่สบายใจขึ้นก็คือว่าคุณจะพ้นจากด่านตำรวจได้ง่ายได้กว่าเดิมนะครับ ใครอยากทำ touring ก็แนะนำนะครับทำแล้วมันหล่อด้วยเนี่ยไอตัวนี้ทำแล้วหล่อจริง ไอตัวนี้ทำแล้วก็หล่ออะไรที่เป็น ADV แล้วหล่อหมดเลยนะทุกคน นี่ ไม่ได้ไปติ่งเลย
ฮะ
ไม่ได้ไปติ่งเลยเดี๋ยวมาโชว์ไฟ สปอตไลท์ด้วยอันนี้เป็น70 วัตต์นะครับส่วนของไอ้สตรีนี่เป็น
60 วัตต์
65
65
65โอ้โหของตัวเองมึงยังลืมอ่ะท่าน
มันก็อยู่60 65เลยวะ
ไม่ได้เว้ย5 วัตต์เราก็เอา มาครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ แล้วก็สิ่งที่ต่างก็คือตัวนี้นะครับของสวิตช์ไอตัว70 วัตต์ของผมมันจะมี auto ใช่ไหมเขาเรียก
ใช่
auto ก็คือ กดปุ๊บมันจะเป็นสีเขียวนะครับ พอมันเป็นสีเขียวปุ๊บอันนี้คือ เซ็นเซอร์เอาไว้รับแสงไฟนะครับ ถ้ามีมันสัมผัสได้ว่ามีไฟ เยอะอยู่มันก็ยังจะไม่ติดให้แต่ถ้า มันรู้ว่ามันมืดหรือว่าท่านมึงลองเอานิ้วไปอุด อันนั้นไว้ดิมันจะติดให้เองนะครับนี่เอานิ้วออก ประมาณ 30 วิมันจะ ดับเองนะครับหลังจากเอานิ้วออก ทำไมไม่ดับอ่ะอ๋อดับแล้วดับแล้ว ประมาณนี้แล้วก็ข้อดีของ Motowolf ก็คือ มีอะไรนะไอ้ step ให้
อืม
ก็คือสปอตไลท์ราคาที่ไม่สูงแต่ว่ามี step ให้นะครับ สูงไหมวะราคาสูงไหม2,000 กว่า ก็
ก็ราคากลาง
กลางๆนี่ step แรก step สองที่ท่าน นี่กับพี่ผู้ อย่าว่าไม่สว่างนะถ้าตรงจุดนี้ก็คือตาแตก นี่ step 3นี่นึกว่าไฟดิสโก้ ว่านี้ประมาณนี้ส่วนลำแสง มันจะ Motowolf จะต่างจากพวกก็คือ ไฟต่ำ จะเป็นสีเหลือง ส่วนใหญ่ไฟต่ำเขาจะเป็นสีขาว แต่นี้ไฟต่ำเป็นสีเหลืองส่วนไฟสูง ท่านมึงเปิดทำไมท่านไฟสูง ไฟสูงจะเป็นสีขาวนะฮะแต่ไฟสูงส่วนใหญ่เขาจะเป็นสีเหลืองใช่ปะ มันก็จะสลับสับเปลี่ยนกันนิดหน่อย ส่วนตัวนี้ลำแสง65ซึ่งมันจะต่างกันที่ความข้นของแสงนะเท่าที่ผมสัมผัสมาใช่ไหม
ใช่
ต่างกันความข้นของแสงแต่ความสว่างก็คือใกล้ๆกันเลย นี่ ใกล้ๆกันเลยมึงลองเปิดของกูดูดิสีเหลืองอะ นี่ ถ้ามองจากตาจริงก็คือไอ้นี่มันจะเหลืองกว่า นี่มันจะออกเหลืองอ่อนๆกว่า ส่วนแสงขาวที่ท่าน นี่แสงขาวก็ไอ้นี่อาจจะสว่างกว่านิดเดียวเนาะมัน5 วัตต์ไม่ได้ต่างกันมากส่วน step ก็จะต่างกันนิดหน่อยครับ step แรกที่ท่าน ของผมก็คือจะเป็น step แบบว่าไอ้ขาวเหลืองกระพริบนะครับ ส่วนอันนี้ จะเป็น step ไฟสูงกระพริบก็คือขาวกระพริบอย่างเดียว ส่วน step ที่2ท่าน นี่อันนี้ของผม step แรกอันนี้ step 2แล้ว ก็คือจะขึ้น ซ้ายขวาสลับกันแต่ของผม step 2ท่าน
แค่นี้แหละ
อันนี้ step แรกท่าน มันต่างกันตรงนี้ของกูมันจะกระพริบสองข้างพร้อมกัน อันนี้มันสลับกัน ส่วน step 3ก็คือมันจะต่างกันนิดนึง ทุกคนลองสังเกตดู นี่ ก็คือจังหวะที่ว่ามันกระพริบซ้ายขวาไอ้นี่มันจะเป็นสีขาวล้วนแต่นี่มันจะขาวปนกับเหลืองนะครับ ต่างกันนิดเดียวซึ่งสเต็ปก็เราไม่ได้ใช้งานจริงอยู่แล้ว
อืมนานๆทีได้ใช้
เราเอาไว้ ถ่ายโชว์ ส่วนใหญ่เราก็ใช้ไฟปกตินะครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวแบตหมดนะฮะ ประมาณนี้ ส่วนถ้าใคร สนใจ ใส่ของโมโตวูฟเราแนะนำไหมก็แนะนำนะ
ก็แนะนำ
มันดีนะ
ใช่
เอาตามจริงคือคู่เดียวก็อยู่แต่พวกเรามันสายไม่รู้จักพอ
ใช่ ไม่พอ
ก็เลยต้องอัดเป็น อันนี้จัดเป็น6ดวงผมจัดเป็น4ดวง
อืม
ราคาก็ไอตัวนี้แพงกว่าไหมหรือเท่ากันวะน่าจะใกล้ๆกันเนาะ
ใกล้ๆกัน
ประมาณ 2,400 ถึง 2,600 ไม่เกินนี้หรอกฮะ
ราคาในเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้2,800 2,900
อ้าวชิบหายราคาขึ้นอยู่ที่ว่าคุณมีโค้ดหรือเปล่า ท่านสั่งมาแต่ไหน
Shopee
เหมือนกันนะครับผมได้ มาในราคา 2,600 นะฮะ ว่ากูไม่มีโค้ดไงถ้ามีโค้ดก็จะถูกกว่านี้นะฮะส่วน ใครสนใจ หรือว่าอยากให้รีวิวจุดไหนอยากให้ทำอะไรเพิ่ม คอมเมนต์มาได้นะฮะ วันนี้อาจจะไม่ได้แบบกวนสตีนเยอะนะครับเพราะว่า นั่นแหละครับเด็กแว้นเขาอยู่เยอะเดี๋ยวพวกผมโดนกระทืบอยู่นี่เอานะครับ ว่าเราไม่ใช่เจ้าถิ่นด้วย เด็กแว้นมากระทืบเรานอนงอมตายอยู่นี่เฮีย ก็สำหรับวันนี้เราขอลาไปกับคำว่า
ไปก่อน ลาก่อน
ไม่มีมุกอ่ะ
มุกตัก
<laughs> มึงไปกับเมื่อวานหมดเลยเฮีย
เออ
ก็ประมาณนี้ครับลาไปกับ ภูเขาแสนสวย บ๊ายบาย